สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้พาทุกท่านมาชมสินค้าเครื่องทองน้อยค่ะ เครื่องทองน้อยมีหลายเนื้อวัสดุนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้จะมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับสินค้าประเภทเครื่องทองน้อยทองเหลืองค่ะ เครื่องทองน้อยทองเหลืองข้อดีก็คือทนทานไม่แตกง่ายนะคะ แล้วก็ข้อเสียก็คือถ้าโดนลมนานๆมันก็จะดำนะคะ แต่มันก็มีวิธีทำความสะอาดค่ะ ก็คือถ้าแบบโบราณจะใช้มะขามเปียก ถ้าแบบสมัยใหม่มันก็จะมีน้ำยาเคมีนะคะ ในส่วนของเครื่องทองน้อยมี2ขนาดค่ะ มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ เป็นถ้วยกรวยรองทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ ความลึกของสินค้าก็จะประมาณตามนี้เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขนาดปากสินค้าก็ประมาณ 5 เซนกับ 4 เซนกว่าๆนะคะ ก็โดยประมาณนี้ ส่วนความสูงของสินค้า อันเล็กก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นถ้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เซนนะคะ ส่วนอันใหญ่นะคะก็สูงประมาณ 9 เซน ตัวถ้วยก็ประมาณ 6 เซนประมาณนี้นะคะ 1 ชุดของชุดเครื่องทองน้อยนะคะ จะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ ดังนี้นะคะ ส่วนแรกเป็นส่วนหัวยอดนะคะ ก็จะมีทั้งแบบบานไม่รู้โรย แบบผ้าพับจับจีบ หรือว่าแบบเป็นมุกประดับเป็นเม็ดๆนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละเนื้อวัสดุราคาก็จะแยกกันไปนะคะ ต่อไปส่วนที่2มันจะเป็นส่วนของชุดเซ็ตพานรองพานทองเหลืองนะคะ พานทองเหลืองใน1เซตมันจะประกอบไปด้วยพานรอง1ชิ้น เชิงธูป1 เชิงเทียน1 แล้วก็ ที่รองสำหรับวางยอดหัวพุ่ม3อันนะคะ รวมทั้งหมดเป็น5ชิ้นค่ะ แล้วก็พานรอง1ก็เป็น6ชิ้นนะคะ นอกจากชิ้นงานแบบทองเหลืองแล้วนะคะ มันก็จะมีพวกพลาสติก หรือว่าเป็นพวกพานแก้วก็มีนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ ตรงนี้จะถ่ายแต่ละเอียดในส่วนของทองเหลืองให้นะคะ ทองเหลืองของที่ร้านเป็นทองเหลืองแท้ตราไก่ค่ะ มีความทนทานได้น้ำหนักดี และก็มีชื่อเสียงมานานเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตราไก่ค่ะ ในส่วนของสินค้าที่อัปเดตวันนี้ที่ลงคลิปนะคะ จะเป็นเนื้อหา ของปี 2567 ค่ะ แต่ถ้าทางโรงงานผู้ผลิตมีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องของขนาดและราคานะคะ ก็จะแจ้งกันที่หน้าเว็บไซต์ร้านนะคะ สำหรับขนาดที่ลูกค้าเลือกก็แล้วแต่โต๊ะหมู่ที่วางนะคะ ถ้าเป็นหมู่ใหญ่นะคะ เช่นหมู่ 9 ก็ใช้คู่ใหญ่ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นพวกหมู่เล็กๆนะคะ ก็ใช้เป็นรุ่นขนาดเล็กค่ะ ตามความเหมาะสมของแต่ละท้องที่ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวที่ประดับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมีธูปเทียนนะคะ ที่เป็นธูปไม้ระกำนะคะ แล้วก็มีเทียน แล้วก็มีพุ่มหัวยอด 3 อันนะคะ ซึ่งมีหลายเนื้อวัสดุหลายสีหลายแบบ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงควรจะสั่งล่วงหน้านะคะ บางครั้งก็มีสต็อก บางครั้งก็ไม่มีนะคะ สินค้าเครื่องทองเหลืองสามารถส่งพัสดุได้นะคะ หรือว่า EMS ก็ได้ Grab ก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถดูราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นได้ที่เว็บไซต์ร้านเลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ หาอะไรไม่เจอทักกันที่ LINE นะคะ @saphanboon109 ค่ะ ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ